นะคะ ตั้งแต่เช้าวันนี้ข้าวมันไก่ แต่2วันนี้สิ่งที่เราเจอก็คือ วันนี้คน ดูเหมือนไม่มากเท่าเมื่อวาน แต่ คนเริ่มรู้วัฒนธรรมของเรา เขารู้เลยว่าเขาซื้อได้อย่างเดียว แล้วเขาจะบอกคนที่มาซื้อว่า เธอได้อย่างเดียว แทนเราเราก็พูดน้อยลง
ประชาสัมพันธ์แทนเรา
ประชาสัมพันธ์แทนเรา
เพราะอะไรถึงซื้อได้แค่ชิ้นเดียวอย่างเดียวคะ
ก็นโยบายของตลาดอาริยะเราเนี่ย เราไม่ให้สะสม และคนที่เราเอามาเราก็มีจำกัดของที่เราจะให้ โดยเฉพาะของมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมเนี่ยเราเน้นเรื่องสื่อกับซีดีหนังสือนะคะ ที่ตัวคุณหมอเขียนแล้วก็สื่อที่มีประโยชน์แผ่นซีดีเป็นหลัก แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกตั้งแต่ทำอริยะมานะตั้งแต่มาร่วมกับชุมชนเนี่ยหรืออริยะของกองบุญของเราเองเนี่ยเป็นอริยะที่ทำตามกฎ 30-50 เนี่ยมากกว่าปกติที่เราเคยทำ
หมายถึงว่าลดราคา 30-50%
ใช่ สินค้าเราจะบอกว่าปกติเราไม่มีวางขายตามท้องตลาด เราขายในค่ายของเราเท่านั้น5เครือข่ายทั้ง5ภูมิภาค สินค้าเราจะมีจำนวนจำกัด ยกเว้นสื่อกับซีดีนะคะที่เรามีเครือข่ายจิตอาสามาไป เพราะงั้นเนี่ยจะมีแฟนคลับกลุ่มหนึ่งที่มาแล้วรู้นะคะจากการประชาสัมพันธ์ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือ คนที่มางานนี้เขาก็มีความสุขนะ ถามอยู่ว่าจะมาอีกเมื่อไหร่จะมีอีกเมื่อไหร่ ซึ่งเราบอกต้องไปคุยกับกองอำนวยการนะนี่แค่วันที่2เขาถามเราอย่างเงี้ยนะ ฝ่ายจิตอาสาก็บอกขนาดเมื่อวานวันหนึ่งเนี่ย เราขาย9 โมงเช้าถึง3 โมงเย็นใช่ไหม ตัวเลขที่เราได้เนี่ยนิดเดียวแต่มันเป็นอะไรที่เราเหนื่อยแล้วเราก็โอเคทั้งวันจิตอาสาเราสังเกตได้เพราะว่าอาจารย์สอนเราไว้เรื่องความผาสุกนี่เป็นเรื่องสำคัญนะคะทุกคนโดยเฉพาะการบริการน้ำยะนางนี่สนุกสนานทั้งเลอะต้องกวาดอยู่กันทั้งวันวันนี้เราแก้ไขด้วยเอากระดาษไปแปะก็ดีขึ้นแต่ยังไม่ค่อยถูกใจนะ
วันนี้มีน้ำย่านางคลอโรฟิลมาแจกอย่างนี้เหรอคะ
แจกตั้งแต่เช้าตั้งแต่หลังตักบาตร แล้วก็โดยเฉพาะก่อนตลาดเปิดในพวกญาติธรรมน้องๆสัมมาสิกขาเนี่ยเขาจะต้องเดินไปกินน้ำหัวกระท้ายมันไกลเราจะเข็นรถเข็นของเรารถเข็นกู้ชาติเอาไปแจกตามซุ้มนะคะก็ได้ประโยชน์
ทำไมเราถึงต้องดื่มน้ำย่านางด้วยคะ
มันจะได้ไปปรับสมดุลร่างกายของเราแล้วมันจะช่วยให้ร่างกายเราสดชื่นด้วยได้ถอนพิษด้วยตัวเองนะคะและใครเห็นแล้วเนี่ยก็ส่วนใหญ่นะคะไม่ใช่ทุกคนเพราะบางคนก็อาจจะไม่ถูกกันนะคะก็ยินดีที่จะรับ แล้วก็วัฒนธรรมของเราเที่ยวนี้ต้องขอบคุณทางกองกลางที่เอาน้ำขวดเปล่ามาอริยะ1 บาทเราไม่ต้องใช้อะไรมากเลยเราแค่เตรียมน้ำกับหัวเติมให้เขาเขามีภาชนะมารองรับ
อ๋อมีแค่ ขวดมาแล้วสมาชิกก็สามารถมากรอกน้ำ
ที่หุ่นเลอร์ได้เลยและส่วนใครที่เต็มอยู่แล้วอยากจะเอาหัวกลับบ้านก็เราเติมหัวให้กลับบ้าน
หัวนี่หมายถึงอะไรคะ
หัวน้ำยะนางหัวที่จะผสม
แบบเข้มข้นไปผสมน้ำดื่มที่บ้านได้เลย
สำหรับบางคนที่ไม่มีขวด เราก็มีแก้วน้ำแล้วให้ล้างหางเล็ก3 กระมัง
ค่ะ
ก็โอเค
ค่ะ
ทุกคนแลดูวัฒนธรรมนี้น่ารัก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณงานดีๆอย่างนี้นะคะ
ค่ะ แสดงว่ามีความสุขทั้งผู้ให้ผู้รับนะคะอันนี้เป็นเสียงยืนยันนะคะชัดเจนค่ะ ค่ะ เราจะมาพูดคุยกับคุณพี่อีกหนึ่งท่านค่ะ วันนี้มา
วันนี้ก็พอดีไปแจ้งวัฒนะมา
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เลยแวะ
ไปแจ้งวัฒนะมา
ค่ะ <laughs> แล้วไปแล้วก็เลยบอกแวะมากองทัพธรรมเมื่อวานก็มา
ค่ะ
เมื่อวานมาแล้วมาซื้ออาหารบอกว่าจะช่วยเขาก็ไม่นั่น เขาไม่เอา
แล้ววันนี้ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านมาคะเนี่ย
ได้พวกของใช้ สมุนไพรส่วนใหญ่จะชอบสมุนไพร
โจ๊กเข้ากล้องนะคะเห็นมีโจ๊กเข้ากล้อง
โจ๊กข้าวกล้องแล้วก็ครีมบำรุงผิว
ครีมบำรุงผิว
แล้วก็เมื่อวานนี่ได้ อะไรอ่ะได้ไอ้ สมุนไพร แล้วก็ น้ำยาล้างจานยาซักผ้า แล้วก็ น้ำตาลทราย
รับรองค่ะว่าสวยจากภายนอกออกมา ภายในออกมา ภายนอกแน่นอนนะคะ
ซื้อเจลมาลุมมันไม่มีวันนี้เลยมาอีกทีหนึ่งเขาบอกเขาไม่ให้แล้ววันนี้เขาไม่ให้ เขาไม่ให้มาขายก็เลยไม่ได้ ก็เลยลองมาดูอีกทีหนึ่งแล้วยังมาซื้อสบู่พวกส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเพื่อสุขภาพตรงนี้
ยังไงถ้าวันนี้ของหมดพรุ่งนี้มาอีกทีหนึ่งได้นะคะ
งวดที่แล้วก็มา โอ้ยเอาไปซื้อไปเยอะเลยทุกร้านทุกร้าน
แล้วหลังจากเสร็จที่นี่จะไปไหนต่ออีกไหมคะเนี่ย
บางทีก็จะไปสวนลุม <laughs> ทุกเวทีอุ้ยไปฉันไปตั้งแต่สามเสนแล้วก็ไอ้อะไรนะ ตรง <laughs> สามเสนแล้วก็มาตรงอะไรก่อนนะที่อุรพงษ์ใช่ไหม
อ๋อ ตั้งแต่นู่นเลยนะคะ
แต่เริ่ม
เป็นนักสู้ตัวจริงค่ะ
แต่ที่
ตัวจริงเสียงจริงมา confirm
สวนลุม
ตั้งแต่กองทัพธรรมที่สวนลุมค่ะ
สวนลุมแล้วก็มาที่ไอ้ราชเทวี แล้วก็สามเสนแล้วก็มาตรงนี้ใช่ไหมจากนี่
อย่างนั้นช่วยให้กำลังใจพี่น้องทางบ้านค่ะ ที่กำลังดูเราอยู่ตอนนี้ค่ะ
เป็นกำลังใจอยู่แล้ว <laughs>
คิดว่าเราจะแพ้หรือว่าชนะคะ
ชนะสิสู้มาขนาดนี้เราต้องชนะนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ได้ดูอะไรก็ดู FM แล้วก็บูสกายแล้วก็ของหลวงปู่พุทธอิสระ ก็จะดูอยู่งั้นช่องอื่นช่อง 9ช่อง 3ไม่ดูเลย <laughs> ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราไปดูฝั่งด้านนู้นกันบ้างไหม
ค่ะ ด้านนู้นนะคะ ตอนนี้ก็บางร้านก็หมดไปอีกเช่นกันค่ะ แต่ว่าโซนนี้ค่ะเขามีอะไรไม่ทราบค่ะ ยังคึกคักอยู่เลย อ๋อ ตรงนี้เขาจำหน่ายข้าวกล้องหอมมะลิค่ะ ค่ะ สมาชิกก็มาเลือกซื้อนะคะ มีทั้งหมด 3 ชนิดค่ะ มีข้าว 9 สายพันธุ์ ข้าวกล้องหอมมะลิ แล้วก็ข้าว 2 สีนะคะ เมืองไทยเรานี่ก็อุดมสมบูรณ์นะคะ มีสินค้าแปลกๆ มีข้าวเนี่ยหลายสายพันธุ์นะคะ ให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องได้เลือกซื้อกันนะคะ
ค่ะ ก็
ค่ะ
ทางร้านด้านนี้นะคะ ยังคงถูกรุมอยู่นะคะ <laughs> ถึงแม้ว่าตอนนี้ตลาดยาเราปิดแล้ว แต่ยังคงมีลูกค้าหลงเหลืออยู่ แต่ว่าทางด้านนี้ร้านวังภูไพโฮมสเตย์ฟาร์มสเตย์หมดแล้วเหรอคะวันนี้สินค้า
เหลืออยู่นิดหน่อย เหลืออยู่นิดหน่อยก็ขายพรุ่งนี้ อันนี้เขาสั่งเอาไว้ก็รอเขา นะ
มีสั่งจองด้วย
อ๋อมี สินค้ามามีแชมพูถ่านไม้ไผ่1,000 องศาขายดีมาก ขายไปหลายเป็นพันๆขวด ขายดีมากเลยเป็นสินค้ายอดฮิตแล้วก็มี สรรพคุณมันก็คือมันเป็นถ่าน1,000 องศาเป็นคาร์บอน 100% เพราะนั้นมันจะดึงพิษออกจากผิวจากผมแล้วท้าเลยว่าผมใครแข็งๆเนี่ยสระครั้งแรกเนี่ยจะนิ่มผมจะนิ่มแล้วพวกรังแคพวกผมร่วงอะไรต่างๆเนี่ยจะดีมากเลยคือใครคนไหนที่เขาไปใช้แล้วแม้ครั้งเดียวเนี่ยเขาจะซื้อต่อเขาจะโทรสั่งเลย พรุ่งนี้จะมีนิดหน่อย เหลือแค่เท่าอายุเจ้าของจำนวนขวดอ่ะ
เหลือ30เองเหรอคะ
<laughs> เหลือสัก50 กว่าขวด นะเพราะว่าขายดีมากเลยพอยิ่งบางคนเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าโอ้เห็นอยู่ในทีวีเขาเพิ่งดูจากทีวีแล้วก็เข้ามารีบมา ขอบคุณมากครับนะคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์ก็ดู www.phupai.com นะครับนะดูได้ครับมีสินค้าผลิตภัณฑ์ดินน้ำป่าชื่อผลิตภัณฑ์เราคือดินน้ำป่า นะครับแต่สถานที่ของเราคือวังภูไพฟาร์มสเตย์
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่จำหน่าย
เหลือแต่ของว่างเท่านั้นค่ะที่เขาขายกับป้ายสินค้าเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ <laughs>
แต่ว่าพรุ่งนี้ยังมีอีกค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านใดก็สนใจก็เชิญได้เลย
ค่ะ โอ้ยได้ข้าวกันเป็นกระสอบเลย <laughs> ค่ะ ก็ตอนนี้ภาพงานตลาดริยาของเรานี่
อ่ะ
ก็ยังคง
เหลือนาทีทองแล้วนะคะ อีกไม่กี่ร้านเท่านั้นค่ะ
อาจจะเป็นนาทีสุดท้ายนาทีทองจริงๆ เพราะว่าเราปิดทาง
ค่ะ
เข้าแล้ว เพราะว่าตลาดริยาเราปิดตั้งแต่ช่วง 15 นาฬิกานะคะ นี่ก็คือพ่อแม่พี่น้องบางส่วนที่ยังเรียกว่ายังจับจ่ายซื้อสินค้ากันยังไม่เสร็จ
ค่ะ ยังหาทางออกไม่เจอว่าออกไปทางไหน
นะคะยังหา ทางออกไม่เจอ เพราะว่าถามบางท่านเนี่ยเขาบอกว่าเข้ามาตั้งแต่เช้าแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็วนอยู่แถวนี้ยังไม่ได้ออกไปไหนเลย <laughs> จนตอนนี้ตลาดริยาปิดแล้วก็ยังหาทางออกไม่เจอ
แสดงว่าถนนเนี่ยอาจจะแบบไม่ยาวมาก แต่ว่าเดินวนแล้ววนอีกนะคะ ก็อาจจะทำให้เราหลงทางได้ เพราะว่ามันมีแต่ของดีราคาถูกจริง ๆ ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ พี่อุ๋มก็ได้เดินนะคะ เดินกี่รอบกี่รอบก็ยังได้ของอีกเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ของไปรดน้ำดำหัวค่ะ ญาติผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็คิดว่า ท่านก็น่าจะถูกใจ เพราะว่าเป็นสินค้าที่หาซื้อตามท้องตลาดไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้แล้วก็ยังติดอกติดใจกันค่ะ
ค่ะนี่เป็นร้านหนึ่งค่ะพี่อุ๋มร้านป้าสงัดค่ะ
นี่เลยนี่เลยร้านนี้ค่ะ
เรียกว่าน่าจะเป็นเพียงร้านเดียวหรือเปล่าที่เราเห็นตอนนี้ที่ของยังเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าคุณป้าเอามาเยอะมากแล้วก็ขายดีมากๆเลยเดี๋ยวเราลองไปพูดคุยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เชิญทำค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ <laughs> เป็นไงบ้างคะร้านป้าสงัดวันนี้
ค่ะ ก็ขายดีค่ะ ก็หยิบกันสนุกสนานค่ะ ก็เป็นที่สินค้าเป็นที่สนใจของผู้มาเดินในงานนะคะจ้ะ
สุขภาพสินค้าตัวไหนที่วันนี้เป็นเหมือนดาวเด่นขายดีที่สุดบ้างคะ
พอๆกันนะคะเฉลี่ย
เด่นทุกตัวเลย
ตัวเลยค่ะ <chuckles>
ค่ะเสียงตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เป็นที่สนใจดีมากเลยอะจ้ะค่ะ <chuckles>
แล้วนี่คือสินค้ายังมีคงมีให้บริการจนถึงวันพรุ่งนี้เลย
ใช่ค่ะ ก็มีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งค่ะ
เอามาเยอะมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ทุกวันก็จัดเต็มค่ะ ของป้าสงัดจัดเต็มทุกวันค่ะ <chuckles>
จัดเต็มทุกวันค่ะพี่อม เป็นไงบ้างคะความรู้สึกของวันนี้เรามาเป็นพ่อให้แม่ให้
ค่ะ ก็รู้สึกว่า อิ่มบุญไปกับผู้มาเที่ยวในงานด้วยอะจ้ะค่ะ ก็รู้สึกว่ายินดีกับเขา มีความสุขกันทุกๆคน <chuckles> ทั้งผู้ขายทั้งผู้ซื้อ <chuckles> จ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ โอ้ยผู้ขายก็มีความสุขนะคะผู้มาจับจ่ายซื้อสินค้าก็มีความสุข
น้องนิ่ง
เรียกว่าน่าจะเป็นตลาดอาริยะแล้วก็ต่อเติมท้ายหน่อยได้ไหมคะเป็นตลาดแห่งความสุขเนี่ย
ว่า <laughs> สังเกตได้นะคะว่าอากาศถึงแม้จะร้อนแค่ไหน แต่ว่าทั้งผู้ พ่อให้แม่ให้ แล้วก็ลูกค้าที่มาซื้อค่ะ ทุกคนก็จะมีรอยยิ้ม เปื้อนยิ้มกันทุกคนเลยนะคะ
ค่ะเขาบอกว่าร้านป้าสงัดจัดเต็มทุกวัน
นี่อีกหนึ่งครอบครัวค่ะ คุณหลานพาคุณยายมาซื้อ
คุยด้วยหน่อยได้ไหมคะ มาจากไหนคะ
มาจากบ้านสวนค่ะ
มากับใครบ้าง
มากับพ่อค่ะ
อ๋อคุณพ่อแล้วคุณยายนี่เหรอคะ
แล้วก็แม่ค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้มาเรียกว่ามาเดินชมตรงไหนบ้างแล้วบ้างคะ
ก็ส่วนมากก็จะมาซื้อแชมพูกับเสื้อผ้าค่ะ
ได้ของไปครบไหมคะวันนี้
ก็ครบค่ะ
<laughs> คุณแม่ไหมคะวันนี้ <laughs> เป็นไงบ้างคุณแม่คะวันนี้พาลูกมาเที่ยวสงกรานต์ที่นี่
ก็ดีค่ะ มีความสุขดีค่ะ
อ๋อปกติครอบครัวนี้ไปเที่ยวสงกรานต์ที่ไหนกันคะปีใหม่ไทย
ปกติไม่ค่อยได้ไปค่ะ มีปีนี้แหละค่ะ ได้มีโอกาสดีมาที่นี่ <chuckles>
โอ้โห พอมีงานเลยได้มาเที่ยวเลยใช่ไหมคะ <laughs> แล้ววันนี้คุณแม่ได้สินค้าอะไรไปบ้างคะ
ค่ะ <chuckles> อบอุ่นดี อ๋อได้ข้าวค่ะ ได้ข้าว ข้าวจะ
ข้าวกับแชมพูใช่ไหม
ค่ะ
ไหนหนูชอบอะไรที่สุดคะตรงนี้
ก็ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้าค่ะ
โอ้ชอบดูเสื้อผ้า
แวะดูเสื้อผ้าแวะดูเสื้อผ้า1 บาทตรงนี้หรือยังคะ
ก็ไม่ได้ดูค่ะยังไม่ได้ดู ก็ผ่านๆบ้างอะค่ะ
เป็นไงคะปีนี้มาเที่ยวสงกรานต์ปีใหม่ไทยที่นี่
ก็ สนุกตื่นเต้นมากเลยอะค่ะ วันนี้ก็ มีโอกาสได้มาเที่ยว ก็อยากมาเที่ยวเหมือนกัน
พรุ่งนี้มาอีกนะ
ก็จะลองถามพ่อดูค่ะ
<laughs> ก็มาเชิญเป็นครอบครัววันนี้วันครอบครัวด้วยใช่ไหมคะอ้าวอยากให้อวยพรปีใหม่วันสงกรานต์ไทยให้ท่านผู้ชมทางบ้านหน่อย
ค่ะ ก็พยายามอย่าเมากันนะคะ อย่ากินเหล้าในวันสงกรานต์นะคะ
ค่ะ
ขอแค่นี้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องน่ารักมากเลย <laughs> ค่ะ วันนี้วันครอบครัวจริงๆค่ะพี่อุ๋มคนหลานก็พาคุณยายมาเที่ยวงานตลาดอาริยะคุณพ่อคุณแม่ก็พาคุณลูกมาเขาบอกทุกๆปีเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวไหนแต่ปีนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ใกล้ๆบ้านก็พากันออกมาเที่ยวทั้งครอบครัวปลอดภัยและแอลกอฮอล์ด้วย
ค่ะ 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 อืม ค่ะค่ะแสดงว่าก็เป็นการช่วยลดอุบัติเหตุนะคะที่จะเกิดขึ้นบนท้องถนนเพราะว่าเราก็มาเที่ยวใกล้ๆง่ายๆแล้วก็มาซึมซับวัฒนธรรมประเพณีไทยๆนะคะ แล้วก็มาซึมซับ
ค่ะ
การต่อสู้แบบสันติอหิงสานะคะที่เกิดขึ้นที่ถนนราชดำเนินแห่งนี้นะคะ
ค่ะพี่อุ๋มเรียกว่าตอนนี้กวาดสายตาไปหลายๆร้านโล่งแล้วบางร้านยังมีอยู่แต่ว่าร้านนี้ที่เราเมื่อวานนี้ยังไปไม่ถึงวันนี้ขอเข้าไปหน่อย
อ่า ค่ะ
<laughs> ร้านสินค้าบาทเดียวค่ะร้านดินอุ้มดาวนั่นเองนะคะก็เป็นร้านที่จำหน่ายเหมือนแบบร้านขายของ เหมือนร้านของมาอะไรได้หมดนะคะทั้งเสื้อผ้าเนคไทหรือว่าสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันต่างๆนะคะ มาร้านนี้ที่เดียวได้ครบเลยมาเลือกสินค้าที่ถูกใจกันได้นะคะในราคาแค่บาทเดียวเท่านั้น